นี่คือห่อหมกครับ ห่อหมก ห่อหมกครับผม ไปดูส่วนผสมเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะครับ มีปลากรายครับ ปลากรายขูด ไข่ไก่ครับ พริกแกงครับ กุ้งครับ ปลาหมึกครับ กะทิครับผม กะทินี่แบ่งเป็นสองส่วนนะครับ แล้วก็ผักก็จะมีโหระพาครับ ใบยอครับ พริกแดงจินดา ใบมะกรูดหั่นฝอยนะครับ วิธีการทำครับผม เอาพริกแกงลงไปนะครับ น้ำตาลปี๊บลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เนื้อปลากรายขูดนะครับ ใส่ไปประมาณสัก 2 ขีดนะครับ เสร็จแล้วเราก็บี้บี้บี้ขยำนะครับ คนให้ทั่วกันแบบนี้เลยครับ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปหนึ่งฟองนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ตีตีตีบี้บี้ขยำขยำอย่างนี้เลยครับ ตีเข้าไปให้เละเลยนะครับผม จากนั้นก็ใส่กะทิลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ตีแบบนี้ครับ ตีคนคนคนให้เละให้เหนียวเหนียวเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ คนไปเรื่อยๆให้เหนียวแบบนี้นะครับ ระหว่างนี้ก็ปรุงนะครับ น้ำปลานะครับ ผงชูรสนะครับ ผงปรุงรสนะครับ ใส่ไปนิดหน่อยนะครับ พอมันเหนียวแบบนี้แล้วนะครับ เราก็เอาใบไม้ <laughs> เอาใบตองลงไปนะครับ ในกระทะครับ แล้วก็ผักวางนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาปลากรายขูดที่เราคนไปเมื่อกี้นะครับ เราก็เอาไปวางบนใบยอนะครับ แล้วบนโหระพานะครับ เติมน้ำลงไปใต้ใบตองนิดนึงนะครับ แล้วก็เปิดไฟกลางๆนะครับ ปล่อยให้น้ำที่อยู่ข้างล่างใบตองนั้นเดือดเลยครับ แบบนี้เลยครับ แล้วก็เติมกุ้งลงไป เติมปลาหมึกลงไปแบบนี้ครับ วางไป เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้เลยครับ ปล่อยให้มันเดือดไปเลยครับ แบบนี้เลยครับ ปล่อยให้ไปอีกสักพักนึงนะครับ ให้เดือดเดือดให้สุกแบบนี้เลยครับ ดูหน้าตาก็หน้าตารับประทานเลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วระหว่างรอนี้ไปเคี่ยวกะทิอีกส่วนหนึ่งครับ ให้มันข้นๆนะครับ ให้ข้นกว่าเดิมนะครับ ใส่แป้งลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อทำการเคี่ยวให้มันเหนียวๆนะครับผม เพื่อเราจะได้เอามาไว้ไปหยอดตรงหน้าห่อหมกเนี่ยครับ เสร็จแล้วเราก็เอาผักลงไปก่อนนะครับ แต่งหน้าห่อหมกเลยครับ ผักลงเสร็จก็นี่แหละครับ น้ำกะทิที่เราเคี่ยวไว้แล้วเมื่อกี้นะครับ เราก็เอามาแต่งหน้าครับ หยอดหยอดลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงามมันด้วยครับ นี่ เรียบร้อย ห่อหมกเราใกล้จะสุกแล้วครับ พอถึงเวลาห่อหมกแห้งดีแล้วก็ยกลงมาใส่จานครับ นี่เลยครับ เราก็จะได้ห่อหมกเนื้อปลากราย ราดหน้าด้วยปลาหมึกแล้วก็กุ้ง โอ้โห หน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยนะครับ แหม เห็นแล้วหิวเลยครับ แหม ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ชอบกดไลค์นะครับ ใช่กดแชร์นะครับ ถูกใจมากๆ กดติดตามมานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ